ปัจจุบันอายุจักปีสาวน้อยจ้ะนะ
29 ปี
29 ปี
โดย
29 ปีได้พี่น้องเอ้ยสาวโสด บ่เคยแต่งงานเนาะ
แม่น
เป็นจั่งใดเจ้าคือโสดมาดนแท้
โสด <laughs> บ่มีคนมัก
บ่มีคนมัก
แม่น
บ่มีคนมาลบมาคุยเลยบ่
<laughs> บ่มี
มาสร้างว่าแท้คนก็บ่ได้ขี้เหร่ขี้ร้ายเด้คนก็ผู้จบผู้งามอยู่ อีหลีได้เด้ว่าตามความจริง
แม่นบ่
แม่นสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทักแพงเบิดสุผู้สุคนเบิดสมองสุบอนเด้อ พอๆช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเฮามารู้จักกับสาวโสดอีกคนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่าบ่เคยมีครอบครัวว่าซั่น บ่เคยมีลูกมีผัวเราว่า จักเราอยู่มาพี่สังกะดอกกะเดี้ยแท้ปานยังบ่มีลูกมีผัวอยู่
บ่มีคน
ว่าบ่มีคนเอาว่าซั่นเฮาย้านเลือกหลายกว่าพี่น้องเอ้ย เนาะย้านเพิ่นเลือกแหละของเราคนงามเด้ย้านเรามีตัวเลือกหลายกว่าแหละเนาะ บาดนี้เลือกต่อเลือกโลดเลือกไปเลือกมาโลดเขาน่าสิเอาลูกเอาเมียป้าเพิ่นน่ะนะประมาณนี้แหละเนาะ ก็เลยอยู่ขึ้นคานบ่ ว่าแนวใดอันนี้ก็ดี เนาะ ก็ผู้ใดเข้าเบิ่งมาชมก็ ถ้าเกิดว่าสนอกสนใจเพิ่นก็ ติดต่อมาพี่น้องเอ้ยเนาะข้อมูลการติดต่อนี่แหละคืออยู่ในหน้าจอเด้อจะมาเว้ามาคุยให้กำลังใจเพิ่น หรือว่าอยากมาเป็นพ่อของลูกแล้วก็ แล้วแต่อันนี้ก็เนาะแล้วแต่สิเว้าสิคุยกันเองอันนี้ก็ดีเนาะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เนาะ สำหรับสาวโสดที่ว่าบ่เคย ผ่านมือซ้ายก็แม่นเนาะ พี่น้องเอ้ยสมาเฮ็ดปล่อยๆเฮ็ดเปิ้นๆอยู่อันนี้ เนาะ สบายดี
สบายดี
สบายดีสาวโสดพี่น้องเอ้ย สาวโสดหน้าใหม่ว่าซั่นเนาะ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตถามเนาะ ชื่อเสียงเรียงนามเราหั้นแหละเนาะ ปัจจุบันนี้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่สัง ก็สิได้สอบถามไปเบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นโสดมาจักปี เคยมีครอบครัวหรือบ่เคยมีแม่นอีหลีบ่ว่าบ่เคยมีครอบครัวน่ะ
บ่เคยมี
บ่เคยมีครอบครัวบ่
บ่
เอ้าเจ้าบ่ใช้ชีวิตลำบากบ่ซะบ่มีครอบครัว
<laughs> ลำบาก
ลำบากเนาะ
แม่น
เวลาปัสสาวะมันก็อยากฟืดๆตันๆอยู่แล้ววะ
<laughs> ไปถามเรื่องนั้นมันก็ปืดเลย <laughs> มันก็ แนวมันคนบ่มีเนาะ
เนาะ
โอ้ย
ผู้สาวโสดเนาะ
บ่ให้เฮาหัวหลาย
เอาเว้าตลกได้ซะเนาะเว้าบ่อยากให้เจ้าเครียด อันนี้ว่าตลกเด้อพี่น้องเด้อตลกเฮฮาซื่อๆโทษเด้อเจ้าน่ะชื่อหยังเกาะ
ชื่อสาวน้อย
โอ้สาวน้อยพี่น้อง
โดย
ผู้สาวน้อยบ้านพีน สาวน้อยบ้านพีนเนาะอันนี้เนาะ
<laughs> แม่น
บ้านพีนนะพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็มีหลายคอมเมนต์นั่นแหละเขามาคอมเมนต์ว่า เวลาที่ไปสัมภาษณ์น่ะอยากให้บอกบ้านบอกเมืองเพิ่นแหน่ว่าซั่น ก็บอกไปเฮ็ดหยังล่ะอยากฮู้ก็ทักมาติล่ะ เนาะ
<laughs> โดย
ไผอยากฮู้ก็ทักมาทางเฟซทาง LINE ผู้สิไปบอกเฮ็ดหยังล่ะข้อมูล
อืม
เนาะอันนี้เว้าตรงๆเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
เจ้าบัดสิฮู้ไปหยังบอกไปกับปานสิฮู้นี่ บางทีบัดเจ้าอยู่ทางไกลได้บอกไปเจ้าก็บ่ฮู้
<laughs>
คันเจ้าอยากมาเจ้าก็มาหาแอดมินเขาก็สิพาไปหาแค่นั้นแหละ เนาะ ฝากไว้เป็นข้อคิดอันนี้ก็ดีสำหรับ FC คนที่มาคอมเมนต์นั่นน่ะ เนาะ เข้าใจกันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือสาวน้อยบ้านพีนปัจจุบันอายุจักปีสาวน้อยจ้ะนะ
29 ปี
29 ปี
โดย
29 ปีได้พี่น้องเอ้ยเป็นสาวโสด บ่เคยแต่งงานเนาะ
แม่น
เป็นจั่งใดเจ้าคือโสดมาดนแท้
โสด <laughs> บ่มีคนมัก
บ่มีคนมัก
<laughs> แม่น
บ่มีคนมาลมมาคุยเลยบ่
<laughs> บ่มี
มาสร้างว่าแต่คนก็บ่ได้ขี้เหร่ขี้ร้ายเด้คนก็ผู้จบผู้งามอยู่ อีหลีได้เด้ว่าตามความจริง
แม่นบ่
แม่นเวลาออกกล้องเจ้าก็เฮ็ดแบบว่าเปิ้นเวิ้นอยู่หั้นนะพี่น้องเอ้ย
ให้เอมมี่หาให้แหน่เด้อ
จะให้หาให้
โดย
โอ้อันนี้ให้เจ้าเลือกเอาเองโลด ให้เจ้าเลือก
<laughs> เลือกเอาเอง
แม่นๆเดี๋ยวเพิ่นสิทักมาหาเจ้าเอง
<laughs> เลือกในไสบัดนี้เนาะ
เพิ่นสิทักมาหาเจ้าเองดอกเพิ่นสิทักมาหาเจ้าเองสาวน้อยเจ้าใจเย็นๆ เจ้าสิให้หาให้ เจ้าพร้อมสิสละโสดบ่หรือว่าจั่งใดเดี๋ยวนี้
พร้อม
พร้อม
โดย
หนาวอยู่บ่คุมื้อนี้ก็ดิ
หนาว
หนาวหยัง
หนาวใจ
หนาวใจ นึกว่าหนาวกายหนาวใจ หนาวแล้วว่ะพี่น้องเอ้ย จะมีพี่น้องจักคน
หลายแล้วเนาะ
หลายบ่จะเป็นลูกสาวกกบ่หรือลูกสาวหล้า
หลาย ผู้ที่สอง
ผู้ที่สองมีอ้ายบ่หรือมีเอื้อย
มีอ้าย
อ้ายจะเอาพี่นางมาให้แล้วบ่
ยัง
อ้ายก็โสดคือกัน
อ้ายก็โสดแต่น้องน่ะก็จะเอาเบิดแล้ว
น้องน่ะมีเบิดแล้ว
น้องสองคนน่ะมีแล้วแต่น้องชายน่ะยัง
เจ้าก็มีน้องสาวบ่
มี
น้องสาวคือสิงามเนาะ ข้อยว่างามกว่าเอื้อยแน่นอนเลยน้องสาวนี่
<laughs> บาดอยากเว้า
<laughs> เอ้าซั่นเขาก็ คันว่าเขาขี้ร้ายเขาก็บ่ทันได้ผัวคือกันกับเจ้าเลยเนาะ มันสร้างว่าแท้นี่ก็ดี คนงามแหละส่วนมากนี่สิเอาลูกเอาผัวไวเอาลูกเอาเมียไว
เจ้าคนขี้ร้ายแล้วเอาไว้คนงามแล้วก็ไปโสด
บ่ ข้อยย้านแบบว่าเจ้าเลือกหลายกว่าแหละสาวน้อย
ไม่นานบ่
ย้านเจ้าเลือก
บ่ได้เลิกแล้วเนี่ยมันบ่มีอีหลีเนาะ
โดยเจ้ามักผู้ชายแบบใดเอ้า ผู้ชายในสเปคของเจ้าน่ะเจ้ามักแนวใด
บ่รู้จักทางเว้า
เอ้าเจ้ามักแนวใดบอกมักคนหล่อบ่หรือคนรวย มักคนดีบ่หรือคนบ่ดี
เว้าไปแล้วก็มักคนดีแต่ไม่ใช่คนบ่ดีเนาะเรื่องรวยนี่เอามาหาสร้างกันก็มีติ
ຄັນເຮົາບໍ່ ຄັນເຮົາດຸເຮົາໝັ່ນເນາະ.
แม่น
ຄັນເຮົາຂີ້ຄ້ານແລ້ວບໍ່ຫາບໍ່ສ້າງບໍ່ມີເດ້.
แม่น
ບໍ່ມີ ຕໍ່ໃຫ້ລວຍສ່ຳໃດກະຈົນ ເພາະວ່າໃຊ້ຜູ້ ມື້ ຜູ້ເວັນເດ້ຊະ.
ก็เอาแบบ ผู้ได้แหน่หั้นแหละเนาะ พอได้พึ่งพาอาศัยเพิ่นเด้
ໂດຍ
หาก็เป็นคนทุกข์ยากนะ
ແລະເລື່ອງແບບວ່າໜ້າຕານີ້ບໍ່ສຳຄັນເນາະ.
แม่น
ເລື່ອງອາຍຸເດ້ສະສາວນ້ອຍ?
อายุก็ประมาณ60ลงมา
60 60 ລົງມາລາວວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະລາວກໍ29 ປີ.
แม่น
60 ລົງມາກໍເອົາແຂງແຮງແດ່ເນາະ.
แม่น
ເອົາຄົນທີ່ແຂງແຮງ ເຮັດວຽກເຮັດການໄດ້ລະວະ.
แม่น
ທຳການທຳງານໄດ້ຫັ້ນນະ.
แม่น
ເຮັດວຽກບ້ານວຽກເຮືອນໄດ້ແນ່ນີ້ ການບ້ານບໍ່ໃຫ້ຂາດແບບນີ້ບໍ່?
<laughs>
<laughs> ຫຼືວ່າບໍ່ເນັ້ນໂຕນັ້ນ ບໍ່ເນັ້ນເລື່ອງນັ້ນເນາະ. ເອົາເປັນວ່າແຂງແຮງເນາະ ຊ່ອຍກັນເຮັດ ຊ່ອຍກັນສ້າງແຫຼະພໍ ເບິ່ງແຍງກັນໄດ້ແນວນີ້ເນາະ.
แม่น
ໂອ້ ອີ່ຫຼີເຈົ້າກໍບໍ່ມີຄົນລົມເລີຍບໍ່?
บ่มี หาให้แหน่ อยากได้ได้นี่
ເຈົ້າຢາກໄດ້ຜູ້ບ່າວທາງໃດ? ເອົ້າ ແບບຫຼັກໆນະ ເອົາແບບໃຈເຈົ້າມັກຊະ ຢາກໄດ້ຜູ້ບ່າວທາງໃດ? ເປັນຄົນນອກຫຼືຄົນໃນ?
คนนอก
ຢາກໄດ້ຜູ້ບ່າວນອກບ້ານນີ້ບໍ່?
นอกประเทศ
ນອກປະເທດ ໂອ້ໂຫ ປ້າ <laughs> ນອກປະເທດແລ້ວວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ.
นอกประเทศ
ຜູ້ບ່າວໃນປະເທດບໍ່ຢາກເວົ້າຢາກຄຸຍບໍ່?
อยากคุยคือกัน คันแลมันมี
ໂດຍຄວາມໝາຍວ່ານອກປະເທດກໍຄືຕ່າງປະເທດນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຍົກເວັ້ນຄົນແບບວ່າໃນປະເທດເຈົ້າຂອງຫັ້ນນະ. ແຕ່ຫຼັກໆນີ້ກໍລາວກໍຢາກເນັ້ນນອກປະເທດບໍ່?
แม่น.
ເປັນຫຍັງຄືຢາກເນັ້ນນອກປະເທດ? ເຈົ້າຊິໄປຢູ່ນຳເຂົາໄດ້ຕິ?
<laughs> ບັດຮອດມື້ໄປກໍໄປແລ້ວເນາະ.
ຮອດມື້ຮອດຍາມເນາະ.
ແມ່ນ.
ບາງທີຖ້າເກີດວ່າຖືກສາຍໜໍ່ສາຍແໜນເຮົາເດ້ຊະ ຈາກທີ່ເຄີຍຄິດວ່າ ໂອ້ຍ ຄືຊິບໍ່ໄປນຳເຂົາດອກ ບັດໄປເວົ້າກັນແລ້ວມັນໄປກໍມີເດ້ເນາະ ໃຈຄົນເຮົາ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າກໍເຮັດໄຮ່ເຮັດນາຢູ່ບໍ່ສາວນ້ອຍ?
ເຮັດ.
ເຮັດຄືກັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄຸມື້ນີ້ຫາເງິນຫາຄຳແນວໃດຊະ?
<laughs> ຫາເງິນຫາຄຳ ຮັບຈ້າງຮັບບາຍ.
ເຄີຍໄປໄທຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ເຄີຍ.
ບໍ່ເຄີຍໄປທຳການທຳງານເນາະ.
ໂດຍ.
ສົມມຸດເດີ ວ່າມີປ້າໆນີ້ເພິ່ນຢາກໄດ້ໄປເປັນແມ່ບ້ານແມ່ເຮືອນແນວນີ້ນະ.
ໄປ.
ເຈົ້າກໍຊິໄປບໍ່?
ໄປ.
ເຈົ້າຢາກໄດ້ເງິນເດືອນເທົ່າໃດ?
<laughs> ຢາກໄດ້ຫຼາຍແຫຼະເນາະ.
8-9 ພັນນີ້ພໍບໍ່?
ໝື່ນ.
ເປັນໝື່ນເນາະ. <coughs> ບໍ່ ເງິນເດືອນຂັ້ນຕ່ຳມັນກະ ຄຸມື້ນີ້ມັນຕາຍໂຕນະ ວັນລະ 400 ບາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄ່າແຮງຂັ້ນຕ່ຳ. ອັນນີ້ເວົ້າເຖິງອັນຝັ່ງໄທດອກ. ຄົນທີ່ວ່າມີບັດແຮງງານ ຫຼືວ່າຖືກຕ້ອງນີ້ ໜ້າຊິໄດ້ສ່ຳກັນເບິດລະມັ້ງ ຄ່າແຮງຂັ້ນຕ່ຳວັນລະ 400 ບາດ.
400 บาทก็เดือนละ 12,000 ตายโต ไปแล้วว่ะพี่น้องเอ้ย
ไป
มั่นใจบ่ว่าสิไปน่ะ
ไปมั่นใจ
แต่ต้องเว้าต้องคุยกันก่อนบ่
โดย
ต้องเห็นหน้าเห็นตากันก่อนเนาะ
คุยกันเข้าใจก่อนโดย
คุยกันเข้าใจก่อนเพิ่นว่า ต้องใช้เวลาโดนบ่นี่สาวน้อยจังสิคุยกันเข้าใจนี่
เดือนหนึ่ง
เป็นเดือนบ่
แม่น
จังสิไว้เนื้อเชื่อใจกันหั้นนะ
แม่น
ต้องให้เขามาหาก่อนบ่หรือว่าจั่งใด แบบให้
แม่นให้เพิ่นมาหาก่อน
ให้เพิ่นมาหามาเที่ยวเบิ่งหั้นเด้ซะ
แม่น
ทำความรู้จักคุ้นเคยกันแบบนี้หั้นนะ หรือบางคนเพิ่นบ่สะดวกมาแน่นี่ และอยากให้เจ้านี่เป็นฝ่ายไปหานี่เจ้าก็สิกล้าไปอยู่บ่
บ่ได้มีเงินไป
อ๋อบ่ได้มีเงินไป โดยบ่ยากดอกเรื่องเงินเรื่องทองนะเพิ่นก็สิโอนมาให้ดอกเป็นค่าใช้จ่ายในระหว่างการเดินทาง ไปหาเพิ่นแนวนี่นะ
โดย
แต่ข้อยขอแนะนำให้เด้อ บ่ให้ไป
บ่ให้ไป
บ่ให้ไปแบบนั้น เพราะว่าย้านเด้ย้านเขา พาไปหลอกไปตั๋วไปเฮ็ดแนวบ่ดีหั้นแหละ มีแต่ให้เพิ่นน่ะมาหาเจ้าก่อน
โดย
เด้อ
โดย
อันนี้เฮาผู้เป็นแอดมินเฮาก็แนวใดที่มันสมมาพาควรเฮาก็จั่งแนะนำพี่น้องเอ้ยบ่แม่นสิว่า สิไปผลักดันกันบ่แม่นแนวนั้นเนาะให้เขามาหาเฮาเป็นฝ่ายมาหาเฮา
โดย
ฮอดเฮือนฮอดซานพี่ มาเล่นมายามมาเที่ยวเบิ่งก่อน
โดย
บ่แม่นเพิ่นเสนอมาแนวใดแล้วสิไปแนวนั้นบ่ให้เฮ็ดแนวนั้น
<laughs>
เนาะ
โดย
10อยากไป20อยากไปก็ให้เพิ่นมาหาเฮาก่อน เพื่อว่า ญาติพี่น้องหรือว่าพ่อแม่เฮาเพิ่นสิได้รับรู้นำ
โดย
นะก็แม่นอยู่บัดเฮาไปเฮา ก็ไปกับพี่กับน้องเฮาแหละกับพ่อกับแม่นั่นนี่นะก็ต้องมีหมู่คู่ไปนำ
โดย
แม่นล่ะว่าข้อยเว้า
โดย
หรือว่าเจ้าสิไปผู้เดียวบ่
บ่
<laughs> ถ้าว่าเจ้ากล้าไปผู้เดียวแล้วก็ไป <laughs>
<laughs>
พี่น้องเอ้ยและข้อมูลการติดต่อจะได้สาวน้อยมีหยังแหน่
มีเฟซแล้วก็ WhatsApp ลิ้นแต่สองอย่าง
แต่บ่มี LINE เนาะ
แม่น
คนก็บ่มี LINE คือกัน
บ่
<laughs>
บ่มี LINE บ่ได้มักสัก LINE ดอก
บ่มักสักลาย
โดย
คนก็บ่มี LINE บ่มักสักลายแล้วว่ะ ข้อมูลการติดต่อเพิ่นนี่มี WhatsApp พี่น้องเอ้ยเนาะและก็ Facebook
แม่น
สะดวกแจกเนาะ Facebook นี่ก็ดีเนาะ
แม่น
ก็มีรูปผู้บงผู้บ่าวหรือว่าคบผู้บงผู้บ่าวไว้ก็เสื่องไว้ในเด้อในเฟซหั่น
<laughs> บ่มี <laughs> คันมีมา
<laughs>
ก็ว่ามีอันนี้มันบ่มีอีหลี
ถ้ามีมาสิเปิดใจเนาะ ถ้ามีไปสิออกมาเปิดใจว่าไหม
แม่นคันมีไผสิมาเปิดใจให้เบิ่งเนาะ
ก็แม่น
ย้อนมันบ่มีนี่แหละจึงมาเปิด
โดยก็แม่นความเจ้าหั่นแหละ พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ ก็คือหนุ่มๆที่ว่าสิทักมาจีบมาคุยเพิ่นนี่ก็คืออยู่ในกฎเกณฑ์ของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออายุบ่เกิน
<laughs>
60 ปีลงมาแล้วว่ะ เนาะอายุบ่เกิน60 ปี
แต่อายุน้องนี่
บ่เจ้าก็29 ปีก็ยังบ่ทันอันนั้นดอก หลายคนเพิ่นก็อยากได้อายุหลายๆแหน่หั้นแหละว่าสิได้มีความเป็น ผู้ใหญ่แล้วก็มีความรับผิดชอบ นั่นน่ะ
โดย
สิเป็นคนลาวคนไทยก็ได้เนาะ
โดย
พ่อฮ้างพ่อหม้ายก็ได้บ่
ได้
หรือว่าหาเอาแต่หนุ่มโสด60 ปีนั่นก็ดี
<laughs> บ่
<laughs> แบบเอายันว่าอยากได้แบบบ่เคยมีครอบครัวคือกันมาก่อนแบบนี้หั้นนะ
<laughs> แบบใดก็ได้
แบบใดก็ได้เนาะ
ขอเพียงแต่ว่าเพิ่นมักเรา
ขอแต่เป็นคนโสดแล้วก็มักเจ้า
แม่น
จริงใจกับเจ้าเนาะ
โดย
ดูแลเจ้าได้
โดย
โทษเด้อเจ้าก็บ่ได้มีโรคประจำตัวหยังบ่
บ่
แข็งแรงเนาะ
แม่น
สมบูรณ์ อ้วมท้วมดี
<laughs> มีแต่โรคประจำใจบ่มีคนดูแล
<laughs> มีแต่โรคประจำใจแล้วว่ะ ที่ผ่านมาสาวน้อยเจ้าก็เคยแบบว่าแอบมักแอบฮักผู้บ่าวในใจมีอยู่บ่ แบบบ่กล้าบอกกล้าคุยกับเขานี่นะ
<laughs> แม่มักก็ย้านบ่ย้านโอ้ยบ่กล้ามักเขาเจ้าดอก
หึ
ย้านบ่กล้ามักเขาเจ้ามีแต่แอบมักซื่อๆม
บ่ หั้นแหละมีแม่นบ่คนที่เฮาแอบีมักนี่มีเนาะ แล้วได้บอกเขาอยู่บ่ เขารู้โตอยู่บ่ว่าเขาแอบมัก
<laughs> บ่บอกแล้วแนวแอบมักเขาเนาะ
แต่เขาก็บ่รู้โตบ่ว่ามีเจ้าแอบมักนั่นนี่
บ่ฮู้นำเขาเจ้าแหละ
เจ้าไปแอบมักคนมีเจ้าของบ่จักนี่
บ่
<laughs> อย่าได้อย่าได้
<laughs>
แอบได้คือกันเนาะเขาก็บ่ได้ห้ามดอกแอบมักซื่อๆเด้ซะ เนาะ เพลงมันก็ยังบอกอยู่เด้ซะมีเจ้าของแต่น้องฮักอ้ายก็ยังว่าเด้ซะน่ะ
อืม มีบ่เพลงแบบนั้นกะ
<laughs> ก็มีแหละเนาะ
เออ
เจ้าบ่เคยฟังติ
บ่แสดงว่าน้องมันเซยแล้วบ่ได้เคยได้ยิน
เอาเพลงของน่ะเด้ เอื้อยจินตลา
โอ้
จะเข้าไปฟังโลดมีเจ้าของแต่น้องฮักอ้ายหยังประมาณนี้
มีอยู่บ่คนมาฮักน้องนี่ <laughs> มาฮักเด้อ
<laughs> มีต้องมีอยู่แล้วแหละเนาะ ต้องมีอยู่แล้วแหละคนมามักมาฮักเจ้าบ่น้อยก็หลายแหละ
แม่นบ่
แม่น
มาไวๆเด้อ
รออยู่แม่นบ่
ลอย
มาไวๆแล้วว่ะพี่น้องเอ้ย
มาไว
ฟ้าวมาเนาะ สำหรับคนใดที่ว่าใจถึงอะนะก็ฟ้าวมา ฟ้าวมาหลิ้นมายามเพิ่น มาเบิ่งตัวจริงเพิ่นเนาะ
แม่น
เจ้าก็บ่ได้ไปไสง่ายล่ะวะยังสิอยู่นี่ดนอยู่บ่
บ่ โดย
ยังสิอยู่บ้านดนอยู่เนาะ
โดย
ฟ้าวมาหาลาวพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็บรรยากาศมันก็ เย็นๆหนาวๆแหน่หั้นนะเนาะ
<laughs> เย็นสบายอะ
แม่นฟ้าวมาหลิ้นมายามเพิ่น
<laughs>
เจ้าก็มีแบบว่า เป้าหมายของเจ้าอยู่บ่สาวน้อยแบบว่า
มี
เจ้าอยากเฮ็ดหยังอยากได้หยังในชีวิตของเจ้านี่นะ
อยากได้ร้านขายเครื่อง
โอ้อยากได้ร้านขายเครื่อง อันนี้คือเป้าหมายในชีวิตของเราเนาะ
โดย
ขายหยังเป็นขายเครื่องพวกเสื้อผ้าบ่หรือแนวอยู่แนวกิน
ขายแบบในอยู่ในกินก็ได้ แบบเสื้อผ้ายันเงินเฮาบ่ถึง
โอ้เจ้าเป็นคนมักค้าขายบ่
แม่น
แนวอยู่แนวกินนี่เป็น พวกอาหารแห้งบ่หรือว่าพวกกับข้าวกับน้ำ
พวกปิ้งพวกจี้แบบอันนี้นะ
โดยๆๆๆโอ้จะมันมักไปแบบนั้นเนาะ
โดย
แต่ละคนก็ สิมีความฮักความมักบ่คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
อันนี้ก็บ่ติแต่ก็ยังดีได้แบบว่า คนเราแบบว่ามีเป้าหมายในชีวิตหั้นนะ บางคนก็คิดว่าอยากได้นั่นได้นี่อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หั้นนะ พอได้เป็นต้นทุนแล้วก็เป็นรายได้ประจำให้กับเจ้าของ ให้กับครอบครัวแบบนี้นะ อ่ะขอให้เจ้าสมหวังเนาะ ขอให้มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหนุ่มๆเข้ามา
โดย
support แล้วก็ดูแลตรงนี้
โดย
หั้นนะเนาะสานฝันให้เจ้าเป็นจริง
สาธุ
บ่หลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิ ได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละเนาะมีแต่ให้เพิ่นสมฮักสมหวังเนาะ
โดย โดย
เดี๋ยวสิเอาค่าบัตรเติมเงินให้ก่อน เอาอย่าบอกบัตรเงินไปซื้อบัตรเติมเงิน
<laughs> ให้ก็เอาแล้วเนาะ
อันนี้เป็นน้ำจิตน้ำใจให้ผู้สาวโสดพี่น้องเอ๋ยเนาะจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าสปอนเซอร์บ่าวลาวพาเพลินเนาะ เป็นเงินสปอนเซอร์ข่อย
ขอบใจ หลายๆ
<coughs> ข้อมูลการติดต่อก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้อทักมาแอดมาเนาะเฮาก็สิ ได้เอา เฟซและก็ WhatsApp เพิ่น แล้วก็ให้ทางหนุ่มๆนี่ทักมา จีมาลมมาคุย เวลาว่างเจ้าตอนใดแหน่ สมมุติเพิ่นทักมานะว่างตลอด24ชั่วโมงบ่ยกเว้นเวลาหลับบ่
บ่นะ บ่นะคะ
<laughs>
ยังค่าสระผมให้ลูกค้าได้
แปลว่ายกเว้นเวลานอนกลางคืน เวลาหลับแล้วบ่ว่าง
โดย เวลารับแล้วบ่ว่าง
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะจบคลิปส่ำนี้สำบายดีสำบายดี
โดยขอบใจ สบายดี
เด้อเดี๋ยวจะพาไป
เอ้า
พี่น้องเอ้ยต่ออีกจักหน่อย ขอสิถามความในใจของเจ้าว่ามีหยังสิฝากถึงหนุ่มๆบ่ก่อนจบคลิปนี้นะ
อ้าว ฝากว่าหนุ่มๆว่า
โดย ลองเว้าเบิ่งดู
อยากได้ไวๆเนี่ย
<laughs> อยากได้หนุ่มไวๆ
อยากได้ไวๆ
อยากได้อยากเจอคนของใจไวๆบ่
แม่น
อ๋อมาสั่งว่าแถวบ้านนี่อยากได้ไวๆแล้วว่าเอ้าพี่น้องเอ้ยขอให้เพิ่นสมหวังเนาะเอาสำบายดีสบายดี
โดย สำบายดี